สวัสดีค่ะน้องๆก็กลับมาพบกับพี่มุกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมารู้จักคำศัพท์ภาษาจีนที่เป็นวลีสองพยางค์นะคะ แล้วเราจะนิยมใช้กัน เรามาดูกันซิว่าจะมีคำศัพท์ไหนกันบ้างเอ่ยคำแรกนะคะหนีห่าวหนีห่าว สวัสดี ตัวต่อมาเสี่ยเสียเสี่ยเสีย ขอบคุณ ตัวเสี่ย ตัวเสี่ย ขอบคุณมาก จ่ายเจียน จ่ายเจียน ลาก่อน เห่าชื่อ เห่าชื่อ อร่อย หุยเจียน หุยเจียน แล้วเจอกัน เห่าเซียง เห่าเซียง หอมจัง เห่าเตอะ เห่าเตอะ ตกลง หรือว่าโอเคก็ได้ ปู้สิง ปู้สิง ไม่ได้ หายสิง หายสิง ได้อยู่ หรือก็ไม่ได้แย่ หายห่าว หายห่าว ไม่แย่ เรื่อยๆ ฉิงเวิน ฉิงเวิน ขอโทษนะคะ ขอสอบถามหน่อย ฉิงจั่ว ฉิงจั่ว เชิญนั่ง เปียคู เปียคู ไม่ต้องร้องไห้ ปี้จุ๋ย ปี้จุ๋ย หุบปาก การเปย การเปย ชนแก้ว หายเหมย หายเหมย ยังไม่ จี้ชี่ จี้ชี่ เชิญเลย เจียโหย เจียโหย สู้สู้ เจินป้าง เจินป้าง ยอดเยี่ยม ลี่หาย ลี่หาย เจ๋งมาก เป่าจ้ง เป่าจ้ง ดูแลตัวเองด้วยนะ หากน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ คลิปของเราค่ะ ก็จะลงนะคะในอัปเดตของช่องเนาะ ก็คือจะเป็นวันอังคาร วันพฤหัส แล้วก็วันเสาร์นะคะ เวลาสองทุ่มตรง ถ้าเรากดติดตามไว้นะคะ คลิปมันก็คือจะ pop up ขึ้นมาเลย โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย